สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบอลจากช่อง Sport Story เมื่อตำนานพ่ายแพ้ โลกจึงได้รู้ว่าไม่มีใครเป็นที่หนึ่งได้ตลอดกาลวันนี้ผมจะมาพูดถึงยอดมวยในตำนานอย่างมูฮัมหมัดอาลีครับ ไฟต์ในตำนานก็ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าแปดศูนย์ บนเวทีซีซ่าพาเลซรัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา การชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท ดับเบิลยู บี ซี ระหว่างมูฮัมหมัดอาลีผู้ท้าชิงกับเลลี่โฮปเจ้าของเข็มขัด และอดีตกรรมกรโรงงานถุงเหล็กในเมืองเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นกัน และไฟต์เจ้ากรรมนี้ก็ได้เกิดขึ้นครับยกที่ สี่ ยกที่ ห้า ยกที่ หก ผ่านไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นบนสังเวียนก็เหมือนภาพยนตร์ที่ถูกฉายซ้ำคือมูฮัมหมัดอาลีโดนชกอยู่ฝ่ายเดียว และในยกที่ สิบ ขอบตาของมูฮัมหมัดอาลีนูนบวมขึ้นมาด้วยหมัดแย็บในขณะที่โฮปเองนะครับก็ไม่ได้ออกหมัดเต็มแรงใส่มูฮัมหมัดอาลีอีกแล้ว นั้นอาลีก็ยังไม่ยอมสยบเขายืนนิ่งให้โฮปยิงหมัดเข้าใส่จนบอบช้ำไปทั้งตัว หากไม่โดนหมัดน็อกหลับไปกลางอากาศ อาลีเขาก็ไม่มีวันยอมแพ้อย่างนั้นอย่างแน่นอนครับแต่แล้วหลังจากจบยกที่ สิบ บรรยากาศในสนามก็เงียบสงัด อาลีอยู่ในสภาพที่ชกต่อไม่ได้แล้วเวลานั้นผู้คนนับหมื่นรอบสังเวียนซีซ่าพาเลซต่างเฝ้าดูไอคอนมวยตลอดหนึ่งทศวรรษของพวกเขายืนนิ่งอยู่ที่มุมของตัวเอง จนพี่เลี้ยงของเขานะครับได้โยนผ้าขาวยอมแพ้ในที่สุด อาลีพ่ายแพ้โดยที่ออกหมัดไม่ถึง ยี่สิบ ครั้งด้วยซ้ำและเขายังเป็นการแพ้น็อกครั้งแรกตลอด ยี่สิบ ปี ในการชกมวยของเขาอีกด้วย หลังจากชกเสร็จนะครับนักข่าวได้ออกมาถามอาลีว่าคุณรู้ตัวไหมครับว่าคุณจะแพ้ตั้งแต่ยกไหนอาลีตอบไปว่าตั้งแต่ยกแรกที่ขึ้นชกชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและถ้าใครนะครับชอบเรื่องมวยสเก็ตบอลก็เข้าไปลุยกันได้ที่นี่เลยนะครับผม